เดี๋ยวเราจะมาดูการทำกินข้าวเนาะกินข้าวแบบเขาเรียกว่าอะไร กินข้าวแบบดาราตกอับเนาะแล้วก็จะมีข้าวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมข้าว เนี่ยข้าวเราเนาะ อาหารของเราก็คือนี่เลยค่ะ ไข่เค็มเนาะพี่ชยาแกะเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกมะขามเนี่ยเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ในไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินแบบจนๆเนาะ แบบจนๆของเรา โอ้ยตายแล้ว ตอนนี้น้ำพริกมะขามนะคะกำลังจะเข้าไมโครเวฟแล้วเนาะเข้าแล้วเข้าแล้ว ระหว่างน้ำพริกมะขามเข้าไมโครเวฟนะ เราก็จะบอกว่าเราก็จะมาเริ่มแกะไข่ นี่ ไข่ แกะไข่ นี่ก็คือน้ำพริกมะขามของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ไข่เค็มก็อยู่ในจานข้าวเนาะไข่เค็มอยู่ในจานข้าว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินแบบจนๆกันนะคะ นี่ค่ะ ไข่เค็มเนาะ แล้วก็นี่น้ำพริกมะขาม แล้วก็น้ำพริกมะขามของเราเนี่ย ใส่ลงไป คลุกกับข้าวคลุกเลย คลุกกับข้าว นี่นะคะคือน้ำพริกมะขามของเรา เราก็จะกินแบบนี้ นี่ เห็นไหมอ่ะน่ากินไหม เรากำลังจะกินน้ำพริกมะขามของเรานะคะเพื่อนๆ กินกับไข่เค็มอ่ะ อร่อยมากๆเลยนะ ลองไปกินดู